สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูช่อง VR เก้าสิบ เอส ในวันนี้นะคะ หลายคนคงจำกันได้นะคะว่าในสมัยที่เรายังเด็กยังไม่มีซีรีส์เกาหลีเข้ามา เด็กเมื่อก่อนก็จะดูหนังจีน ติดหนังจีนนะคะ โดยเฉพาะหนังจีนกำลังภายใน แล้วก็เด็กก็จะเอามาแบบเล่นต่อสู้กันเป็นเจ้ายุทธภพ แล้วก็ศัพท์ที่ติดปากในตอนนั้นก็จะมีพวกจอมมาร จอมยุทธ โลงเตี๊ยม เสี่ยวเอ้อ อะไรต่างๆนะคะ ที่เอามาเล่นกัน แล้วก็จำได้ว่าบ้านทุกบ้านต้องมีดาบยาง
บ้านทุกบ้านต้องมีดาบยาง
และในวันนี้เรามีเรื่องราวของสามนางเอกดังในดวงใจของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ มาฝาก ส่วนจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
หวังจู่เสียน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ผลงานที่สร้างชื่อเสียงคือบทผีสาวเนี่ยเสี่ยวเชี่ยนจากภาพยนตร์เรื่องโปเยโปโลเย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งโด่งดังไปทั่วทวีปเอเชีย ซึ่งในตอนแรกชีเคอผู้กำกับหนังเรื่องนี้ไม่ได้คาดหวังว่าหวังจู่เสียนจะเหมาะกับบทเนี่ยเสี่ยวเชี่ยน เพราะเธอเคยแสดงแต่หนังวัยรุ่น และเขาก็มีคนที่อยากให้มารับบทนี้ในใจอยู่แล้ว แต่พอได้เห็นเธอลองสวมชุดจีนโบราณเท่านั้น เขาก็มั่นใจว่านี่แหละคือเนี่ยเสี่ยวเชี่ยนที่เขาตามหามานาน และแน่นอนว่าเขาเลือกคนไม่ผิด เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้กวาดรางวัลจากหลายเวทีและทำรายได้มหาศาล ก่อนเข้าวงการ หวังจู่เสียนเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลหญิงทีมชาติไต้หวัน และเมื่อได้เดินทางไปแข่งขันที่ฮ่องกง มีคนติดต่อให้เธอไปถ่ายโฆษณารองเท้ากีฬายี่ห้อหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีงานโฆษณาติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ และได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ปัจจุบันหวังจู่เสียนได้ออกจากวงการบันเทิงไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับครอบครัว โดยอาศัยอยู่ที่แวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอหันหลังให้กับวงการบันเทิงคือ การเสียชีวิตของเลสลี่จาง พี่ชายที่สนิทกันตั้งแต่หนังเรื่องโปเยโปโลเย โดยเธอได้บอกว่าหลายเรื่องที่ผ่านมาทำให้คิดได้ และตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงไปทำสิ่งที่อยากทำ ซึ่งหลายคนก็ได้พบเห็นเธอตามงานเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ด้วยใบหน้าที่ปราศจากเครื่องสำอาง ส่วนข่าวเรื่องการศัลยกรรมจนทำให้เธอหน้าเปลี่ยนที่มีข่าวว่าเธอหน้าพังเพราะพิษศัลยกรรมนั้นไม่จริงเลย เพราะความจริงคือหวังจู่เสียนเคยได้รับอุบัติเหตุจนมีบาดแผลที่ใบหน้า จึงได้เข้ารับการผ่าตัดเพื่อการรักษาและทำให้ใบหน้ากลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่ได้ทำเพราะต้องการเสริมเติมแต่งหรือศัลยกรรมทำพิษใดๆอย่างที่เป็นข่าวโจวไห่เม่ยเสียชีวิตในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ผลงานประทับใจคือบทจิวจี้เยี่ยกจากดาบมังกรหยกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงแม้บทที่เธอเล่นจะไม่ใช่บทนางเอก แต่ก็เป็นนางร้ายที่คนรัก และต้องยอมรับว่าโจวไห่เม่ยเป็นจิวจี้เยี่ยกในเวอร์ชั่นที่มีเสน่ห์มากจนทำให้คนดูมากมายตกหลุมรักโจวไห่เม่ยเสียชีวิตในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี โดยถูกพบหมดสติในบ้านพักเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแพทย์ไม่สามารถกู้ชีวิตได้ เธอมีปัญหาสุขภาพตั้งแต่เด็ก โดยที่เธอมีโรคประจำตัวคือภูมิแพ้หรือไซนัส ต่อมาเธอถูกตรวจพบว่าเป็นโรคลูปัสหรือ เอส แอล อี จนทำให้รับงานแสดงได้น้อยลง และได้เสียชีวิตเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เป็นการสูญเสียนักแสดงมากฝีมือผู้รับบทจิวจี้เยียกที่ดีที่สุดระดับตำนานยุค เก้าสิบ จางม่านอวี้ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี ถ้าใครเคยดูหนังจีนเรื่องนางพญางูขาว เชื่อว่าต้องตกหลุมรักปีศาจงูสาวสองพี่น้องในตอนนั้น ที่รับบทโดยหวังจู่เสียนและจางม่านอวี้ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นสวยคนละแบบ แต่มีเสน่ห์ชนิดที่ว่ากินกันไม่ลงจริงๆ ก่อนเข้าวงการจางม่านอวี้ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากเวทีประกวดนางงามฮ่องกง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยได้แสดงประกบคู่พระเอกดังอย่างเหลียงเฉาเหว่ยในละครชุดให้กับทีวีช่องดัง และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นจากหนังเรื่องวิ่งสู้ฟัด ที่แสดงคู่กับเฉินหลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จากนั้นเธอได้มีผลงานออกมามากมาย และได้กวาดรางวัลจากหลายเวที โดยมีผลงานภาพยนตร์มากกว่า เจ็ดสิบ เรื่อง ปัจจุบันจางม่านอวี้ในวัย ห้าสิบเก้า ปี รับงานแสดงน้อยลงและได้ผันตัวไปทำงานกับเสียงดนตรี โดยล่าสุดมีภาพร่วมงานอีเวนต์กับแบรนด์หรูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในฐานะดีเจ แต่ด้วยรูปร่างที่ดูผอมบางก็ทำให้หลายคนแอบเป็นห่วงดาราในดวงใจคนนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของสามนางเอกหนังจีนคนดังในสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ซึ่งบางท่านก็ได้จากไปแล้วนะคะ ทิ้งไว้แต่ผลงานที่จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป โปรดติดตามชมว่าในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของศิลปินยุค เก้าสิบ ท่านไหน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ